สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ COPTV ซึ่งตอนนี้ก็เป็นช่วง pre-season ของสโมสรกับการสู้ศึกเพื่อกลับไปยังไทยพรีเมียร์ลีกอีกครั้งนะครับ และในสัปดาห์นี้ครับพิเศษสุดๆ เมื่อในช่วง Kop Talk เราได้มีโอกาสนั่งพูดคุยกับประธานสโมสรนั่นคือ เดอะ บิ้ก สัมฤทธิ์ บัณฑิตกฤษดา เราจะมาพูดคุยถึงผลงานที่ผ่านมารวมถึงการเตรียมทีมสู้ศึกยามาฮ่าลีกวันในฤดูกาลนี้ว่ามีความพร้อมมากน้อยแค่ไหน ส่วนในช่วงของ Inside the Kop วันนี้เราจะพาไปดูบรรยากาศของการจัดงานเลี้ยงปีใหม่สโมสร Police United กับบรรยากาศในวันนั้นว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้าง แต่ตอนนี้ครับเราไปชมตัวอย่างบางช่วงบางตอนของรายการกันก่อนเลยดีกว่าครับ
ปีแรกของเรากับเพื่อนตำรวจบางคนก็บอกว่าสอบตกบางคนก็ถือว่าเป็นบทเรียนที่สำคัญรู้สึกไงพี่สอบตกเลยปีแรก
คือ ลงทุนทำธุรกิจครั้งแรกแล้วผมกำไรเลยมันไม่มีหรอก
เอ๊ะพี่บิ๊กเนี่ยไม่น่าจะเอาจริงแล้วทีมตกชั้น
คือด้วยคำพูดแล้วเนี่ยมันอาจจะไม่สำคัญเท่าการกระทำปีนี้ first priority ของผมเนี่ยคือเพื่อนตำรวจ อยากให้กีฬามันเป็นกีฬาจริงๆไม่ใช่ว่าอำนาจวาสนาเอาบารมีเอาเม็ดเงินมานั่งข่มกันแล้วมานั่งล็อกผลการแข่งขันกันผมกล้าพูดอย่างนี้เพราะอะไรทุกคนรู้กันหมด
ช่วง Inside the Kop ครับ เราจะพาไปดูบรรยากาศการจัดงานเลี้ยงปีใหม่ปี 2558 ของสโมสร Police United ว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้าง สนุกสนานแค่ไหนเราไปชมกันได้เลย
โอ้โห เมื่อไหร่จะเต้น ไหว้ใครนักหนาเนี่ย
อ่างตัวจริงมั้ย
อ้าวตัวลิงครับ
นี่ขาเป็นไรอ่ะ
ออกขารีบครับ
รีบไปไหนอ่ะ
รีบไปตีหัวครับ เอาเผาพร้อมเลย
โอ้โห สุดยอดเลยครับพี่บิ๊ก
นะครับเป็นตัวแทนนะครับ
ครับ
สโมสรเพื่อนตำรวจ
เพื่อนตำรวจ
ขอบคุณมากพี่ แล้วพี่จะนับทำไมเนี่ย โอ้นี่ดูขนลุกเลย
ขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านที่เมตตาพวกเราครับ ขอบคุณพี่เองด้วยปรบมือพี่เองสักครั้งครับ แล้วไปก่อนครับขอให้มีความสุขมากครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ช่วง Third Eye ในสัปดาห์นี้ครับ เราจะพาไปดูความน่ารักของ 2 เพียวในสโมสรโปลิสยูไนเต็ดกัน เมื่อเจ้าเพียวธีรพงศ์ดีหามแหครับ โชคดีจริงๆครับ ได้รับรางวัลที่ 1 ในงานเลี้ยงปีใหม่จาก The Big ด้วย แต่ว่า The Big บอกว่าต้องแบ่งครึ่งกับเพื่อนคนอื่น สุดท้ายครับก็ไม่ใช่ใครอื่นไกล เจ้าเพียวรัตนัยครับ แม่ก็นึกว่าจะได้สบายๆครับตอนแรก แต่ The Big บอกข้อแม้สุดท้ายครับว่าต้องหอมแก้มกันและกันเท่านั้นถึงจะได้รับรางวัลไป เมื่อเจอแบบนี้ทั้งคู่จะทำยังไงและจะทำได้ไหม ผมว่าไปชมกันเลยดีกว่าครับ
อ๋อชิดชิดครับชิดชิด เข้าถูกว่า รัตนัยครับผม รัตนัยครับ ขอแน่นๆนานๆ
ไอ้นี่วิไอ้คนนึงวิปริตไอ้คนนึงไม่วิตรฐานทั้งคู่
แม่ต้องเรียกว่าทุ่มเทจริงๆครับเจ้าเพียวทั้งสองเพียวนี่ยอมรับเลยครับว่าอยากจะได้รางวัลจริงๆ
Pushing yourself to the limit.
Pulling out all the stops.
そして自分を信じること。
Aproveitar as oportunidades.
Muchas horas de entrenamiento.
เพื่อน เติมเต็มเรื่องดีๆให้กับชีวิต เติมให้เต็มคำว่าเพื่อน เบียร์เป็นเหตุทะเลาะวิวาทและอาชญากรรมได้
ช่วง Cop Talk ครับอย่างที่ได้บอกเอาไว้ในช่วงต้นรายการ ว่าวันนี้เราได้มีโอกาสพูดคุยกับท่านประธานฝ่ายบริหารสโมสรเพื่อนตำรวจ เดอะ บิ้ก สัมฤทธิ์บัณฑิตกฤษดาที่จะมานั่งพูดคุยกันถึงเรื่องราวต่างๆ มากมาย ทั้งอดีต ปัจจุบันและในอนาคต ถ้าพร้อมแล้วเราไปฟังบทสัมภาษณ์ในวันนั้นกันได้เลยครับ
เอาละครับ COPTV วันนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมนะครับมานั่งพูดคุยกันแบบ Exclusive นะครับกับท่านประธานสโมสรพี่บิ๊กคุณสัมฤทธิ์บัณฑิตกฤษดาตอนนี้นั่งอยู่ข้างผมแล้วสวัสดีพี่บิ๊กครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ช่วง pre-season
ครับ
เพื่อนตำรวจดูคึกครื้นพี่
ครับ
เป็นไงบ้างครับความพร้อมตอนนี้
คือตอนนี้ก็คิดว่าก็พร้อมในระดับ 70-80% แล้วด้วยแผนการทำทีมฤดูกาลหน้าเป้าหมายที่เราวางเอาไว้ตอนนี้นักบอลไทย เราก็คิดว่าเราคงปิดตลาดแล้วเราพร้อมหมดแล้ว
ครับ
ครบทุกตำแหน่งแล้ว
ความผิดพลาดในปีที่แล้วที่เราเจอมาวันนี้คิดว่าเราพร้อมขนาดไหนพี่บิ๊กกับความผิดพลาดครั้งที่แล้วแนวทางการแก้ไขเรามีความพร้อมขนาดไหนพี่
คืออย่างแรกเลยคือปีที่แล้วเนี่ยเราค่อนข้างเสียประตูง่ายนะครับทั้งในส่วนของลูก set piece ลูก set play อะไรก็ตามแต่เนี่ยเราค่อนข้าง
ครับ
เรายิงได้เยอะแต่เราก็เสียเยอะเยอะมากปีนี้เราก็จุดแรกที่เราคุยกันตั้งแต่ ตอนปิดฤดูกาลที่ผ่านมาคือเราไม่ได้รอเราก็เสริม
อือฮึ
เราเสริมทั้งแบ็กซ้ายแบ็กขวาเซนเตอร์ฮาฟ ผู้รักษาประตู
ครับ
คือเราแก้ตรงจุดบอดของเราก่อนเลยเพราะในส่วนของตัวบนแดนหน้าของเราเนี่ยเราคิดว่าเราก็ค่อนข้างแน่นอยู่แล้ว
อือฮึ
แล้วยิ่งปีนี้เราได้ต่างชาติเราได้โชว์ เข้ามาแล้วเรากำลังจะได้ตัวใหม่อีกตัวหนึ่ง playmaker เข้ามาเนี่ย
ครับ
ผมคิดว่าการเข้าทำเราน่าจะ ดูแล้วจัดจ้านมากกว่าเดิมน่าจะมีสีสันมากกว่าเดิม ในส่วนของ กองกลางก็ได้มาใหม่หลายตัวนะครับก็คิดว่าบอลปีนี้น่าจะสนุกนะฮะ
อือฮึ
ครับน่าจะดูแล้ว น่า จะมันนะครับก็ลองดู
อือฮึ แน่นอนแล้วตอนนี้เนี่ยสถานการณ์ของเราก็ชัดเจนว่าเล่นในยามาฮ่าลีกวันเรียบร้อย
ครับ
ความรู้สึก กับการที่วันนี้เนี่ย จะต้องพาทีมกลับขึ้นไปลีกสูงสุดอีกครั้ง
ครับ
กดดันขนาดไหนพี่
คือพูดถึงความกดดันมันไม่ได้มีความกดดันอะไรเพราะสำหรับผมเนี่ยผมคิดว่า ไม่ว่าจะอยู่ไทยลีกแล้วจะอยู่ดีหนึ่งมันตรงเนี้ยมันเป็นความสุขของเราอยู่แล้วที่เราได้เข้ามามีส่วนร่วมทั้งในด้านการฝึกซ้อมการบริหารทีมการดูทีมเล่น
ครับ
ทั้งในสนามจริงในสนามซ้อม ผมมองว่าปีนี้ ความคาดหวังดีกว่าผมว่าจากแฟนๆเนี่ยค่อนข้างสูง โดยเฉพาะไม่ว่าจากแฟนบอลของเราเองก็ดีหรือแฟนบอล
อือฮึ
ชาวไทยที่เชียร์ทีมอื่นๆแต่บางครั้งก็แอบเอาใจช่วยทีมเราเนี่ยผมมองว่าทุกๆคนก็ ยังคาดหวังว่าอยากจะเห็นเพื่อนตำรวจไปสร้างสีสันในไทยลีกอยู่
ครับ
ก็ตรงนี้ผมก็คิดว่า อย่างเดียวที่คุยมาตลอดก็คือปีนี้ ถามว่ากดดันไหมไม่ได้กดดันแต่เป้าหมายของเราอย่างเดียวคือเราต้องกลับขึ้นชั้นให้ได้
อือฮึ
ปีเดียวภายในปีเดียว
หลายๆคนถามว่าโหสโมสรเพื่อนตำรวจดูนักเตะดีกรีนี้ก็ไม่ธรรมดาอยู่แล้ว
ครับ
ตั้งเป้าการขึ้นชั้นแน่นอน แต่ในอันดับ ไหน
คือเอาตรงๆปีที่ผ่านมาเนี่ยเราตกชั้นมาเนี่ยเราได้ที่16จาก 20ปีนี้ถ้าให้พูดจริงก็คือผมมองไว้แชมป์อย่างเดียว
ครับ อือฮึ
เราจะไปมองว่าตำแหน่งที่2 3 4มันไม่ได้
อือฮึ
ไม่ได้เป็นการดูถูกทีมอื่นแต่ผมมองว่าปีนี้เป้าหมายอย่างเดียวที่ผมพูดย้ำกับทางพี่แต๊กก็ดี
อือฮึ
กับทางนักเตะทางสตาฟโค้ชทุกคนก็คือเป้าหมายเดียวคือต้องคว้าแชมป์
ครับ
ปีที่แล้วเราเล่นแบบหนีตายแต่ปีนี้มันเหมือนกับเราลงมา
อือฮึ
ทดสอบว่าเราจะแกร่งพอที่ขึ้นไปได้ไหมแต่ด้วยศักยภาพตัวผู้เล่นแล้วเนี่ยแชมป์อย่างเดียว
ครับ
ต้องมองอย่างนั้นอย่างเดียว
สื่อหลายๆสำนัก ก็บอกว่าปีแรกของเรากับเพื่อนตำรวจบางคนก็บอกว่าสอบตกบางคนก็ถือว่าเป็นบทเรียนที่สำคัญ
ครับ
รู้สึกไงพี่คำว่า สอบตกเลยปีแรก
คื อถามว่า เหมือนผมทำธุรกิจอ่ะ
อือฮึ
ผมไม่เคยลงทุนทำธุรกิจครั้งแรกแล้วผมกำไรเลยมันไม่มีหรอก
ครับ
มันก็ต้องมีขาดทุนบ้างเจ๊าบ้างอะไรอย่างเงี้ย แต่อย่างปีนี้ปีที่ผ่านมาเนี่ยปัญหามันค่อนข้างเยอะ
ครับ
และอย่างหลายสิ่งหลายอย่างมันไม่ค่อยเป็นใจกับทีมเรา นะครับก็ผมถือว่าปีที่ผ่านมาเป็นบทเรียนที่ดีสำหรับผม คือถ้าปีที่ผ่านมาเราตกชั้นแต่ถ้าปีนี้เรากลับขึ้นชั้นได้แล้วปีต่อไปเราไปเล่น AFC Champions League ได้
อือฮึ
ผมว่ามันก็จะเป็นก้าวกระโดดที่สำคัญมันก็เป็นความท้าทายอย่างหนึ่ง
ครับ
นะครับและอย่างเราถึงเราจะอยู่ ในลีกดิวิชั่น 1แต่ในบอลถ้วย
อือฮึ
ผมก็แอบลุ้นลึกๆว่าผมไม่อยากเจอทีม D2
ครับ
ผมอยากจะเจอทีมไทยลีก
อืม
ผมอยากจะชนกับไทยลีก ทั้งสองถ้วยอยากจะจับชนไปเลย เอาเลยเราก็อยากจะวัดเหมือนกันว่ามาตรฐานของเราเนี่ยตกลงไอ้ปีที่ผ่านมาที่เราตกมาเนี่ย มันเป็นเพราะเราของเก๊หรือว่าเป็นเพราะเราโชคร้ายเราก็จะได้รู้กัน
อือฮึ
ก็ต้องมาลองดูในฤดูกาลใหม่
ตอนนี้หลายๆหลายๆสื่อก็มองว่าทีมเพื่อนตำรวจเนี่ยแบ่งเป็น2 part ที่น่าสนใจ
ครับ
1เลยคือ part นักเตะ part ของทีม
ครับ
2คือ part ของประธานสโมสร
ครับ
มีเรื่องราวให้น่าจะค้นหาเยอะ บางคนก็เหมือนกับ จะบอกว่าเอ๊ะพี่บิ๊กเนี่ย ไม่น่าจะเอาจริงแล้วทีมตกชั้น
อืม
โน่นนี่นั่นมีออกมาเยอะมากว่ายังไงต่อ
ครับ ก็ไม่เป็นไรทุกคนมีสิทธิ์ออกความคิดเห็นแต่โดยส่วนตัวผมเองเนี่ย
อือฮึ
ผมก็ต้องขอบคุณท่านพลตำรวจเอกวรพงษ์ชิวปรีชาอีกครั้งหนึ่งที่ท่านให้โอกาสผมได้เข้ามาทำตั้งแต่ปีที่แล้ว
ครับ
คือผมก็บอกได้อย่างเดียวว่ายังไงผมไม่ไปไหนแน่นอน คือด้วยคำพูดแล้วเนี่ยมันอาจจะไม่สำคัญเท่าการกระทำแต่ตัวผมเองเนี่ยแฟนบอลอาจจะไม่รู้ คนทั่วไปอาจจะไม่รู้แต่ผมว่านักบอลกับสตาฟโค้ชก็คือเห็นผมที่นี่บ่อยมาก
อืม
แล้วผมก็ให้สัญญาว่าปีนี้ ถึงผมจะมีธุรกิจอื่นๆผมจะมีทีมฟุตบอลอยู่ที่ต่างประเทศ แต่ปีนี้ first priority ของผมเนี่ยคือเพื่อนตำรวจ
ครับ
ภารกิจที่ปีนี้ผมเน้นย้ำอย่างเดียวคือเพื่อนตำรวจต้องเป็นแชมป์
อือฮึ
ผมไม่ยอมแล้วปีนี้ว่าจะทิ้งทีมไปนานๆแล้วก็ไม่อยู่กับทีมคือปีนี้ยังไงผมก็จะอยู่กับทีม เดี๋ยวทุกคนก็จะได้เห็น นะครับแต่ไอ้คำว่าจะมาทิ้งทีมกลางคันเลิกถอดใจอะไรสำหรับผมไม่มี ผมขึ้นเวทีแล้วผมไม่เคยถอดนวมทิ้ง
อือฮึ มีโกรธหรือมีท้องไหมพี่กับช่วงที่ผ่านมาที่
ครับ
กระแสข่าวมากมายไม่ว่าจะเป็นโอ้พูดแล้วยังทำไม่ได้แบบนู้นมั่งแบบนี้มั่ง
คือบางครั้งมันไม่ใช่พูดแล้วเราทำไม่ได้เราทำไปแล้วแต่เผอิญพูดไปแล้วเนี่ยมันก็เหมือนกับ
อือฮึ
เขาเรียกว่าน้ำท่วมปากบางครั้งผู้หลักผู้ใหญ่มันไม่ใช่แค่ผมหรอกครับ กองเชียร์หลายๆคนก็ทำ
อือฮึ
ก็ไม่ว่าจะยื่นเรื่องไปอะไรก็ตามแต่มันก็เงียบกลับมาหมดเพราะอะไรเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยด้วยเงื่อนไขเดียวก็คือ
ครับ
อย่างเรื่องสมาคมฟุตบอล
อือฮึ
เงื่อนไขเดียวของมันก็คือว่า การเมืองกับกีฬาฟุตบอลถ้ามายุ่งเกี่ยวกันมันก็มีผลกระทบกับทีมชาติ
อือฮึ ครับ
มีผลกระทบกับลีก
อืม
ผู้หลักผู้ใหญ่ก็อยากจะให้ประนีประนอม
อืม
นะครับแต่ บ้านเราเนี่ยด้วยระบบของเราที่เราเป็นอยู่ปัจจุบันเนี่ยมันประนีประนอมกันไม่ได้หรอก
อือฮึ
เพราะมันกลายเป็นมะเร็งร้ายมันลามมานานละ
ครับ
คือพูดมากไปเดี๋ยวมันก็จะหาว่าเฮ้ยดีแต่พูด
อืม
แต่ถ้าวันนี้ผมมีอำนาจอยู่ในมือ ผมว่าผมจบไปตั้งนานละ
อือฮึ
แต่เพราะทุกวันนี้อำนาจก็คือไม่ได้อยู่ในมือผม
ครับ
และสำคัญที่สุดก็คือไม่ว่าใครที่จะ อยู่สูงหรืออยู่ต่ำกว่าผมก็ยังทำอะไรไม่ได้มากไปกว่าที่ผมทำ
อือฮึ
แต่อย่างน้อยๆผมก็ยังรู้สึกภูมิใจว่าอย่างน้อยๆผม ก็ได้ออกมากล้าพูดกล้าทำในสิ่งที่ผมเห็นว่าไม่ถูกต้อง
อือฮึ
ผมก็ยังรู้สึกภูมิใจ
ครับ
ใครจะวิพากษ์วิจารณ์ยังไงผมถือว่าผมเฉยๆ
อือฮึ
เพราะอย่างน้อยๆก็คือผมคิดว่า ผมก็อยู่ได้ด้วยลำแข้งตัวผมเองไม่ว่าจะอะไรก็ตามแต่ผมทำไปแล้ว แต่ประสบความสำเร็จหรือไม่ไม่เป็นไร นะครับก็อย่างน้อยๆก็ทำให้ทุกคนได้เห็นว่าในสังคมคนไทย ผมไม่ได้เลือกฝักไม่ได้เลือกฝ่ายแต่ผมเลือกที่จะอยู่ความถูกต้องนะครับ
หลายๆคนก็ชื่นชอบในบทบาทที่พี่บิ๊กแสดงออก จนตอนนี้เนี่ยทุกคนก็คงอยากจะรู้แหละว่า ปีนี้ยังคงเป็นมวย fighter เหมือนเดิมไหมพี่หรือว่า จะต้องตั้งการ์ดบ้าง รอรับบ้างหรือก็เดินเข้าใส่เหมือนเดิม
นี่พูดถึงเรื่องฟุตบอลหรือลูกพูดถึงเรื่องอื่น
ตามสไตล์ พูดถึงตัวท่านประธานครับ
คือผมมองว่ามันเป็นธรรมชาติของผม
อือฮึ
คือผมไม่ชอบเอาเปรียบใคร
อือฮึ
โดยเฉพาะในเรื่องการกีฬาเนี่ยผมอยากให้กีฬามันเป็นกีฬาจริงๆ ไม่ใช่ว่าเอาอำนาจวาสนาเอาบารมีเอาเม็ดเงินมานั่งข่มกันแล้วมานั่งล็อกผลการแข่งขันกัน
อืม อือฮึ
ผมกล้าพูดอย่างนี้เพราะอะไรทุกคนรู้กันหมด แฟนบอลชาวไทยทุกคนน่ะผมว่า 90% ไม่ใช่เป็นแฟนบอลที่ดูบอลไม่เป็น
ครับ
ทุกคนดูรู้ว่าเฮ้ยวันนี้ มันจะโมเมนตัมมันจะเอียงซ้ายหรือเอียงขวา
อือฮึ
เหมือนที่ผมเคยสัมภาษณ์กับสื่อบางสื่อที่เขาบอกว่าคิดยังไงกับการที่ สมาคมฟุตบอลหรือ TPL เอาสเปรย์มาฉีด
อืม
เหมือนต่างประเทศ ผมก็บอกว่าผมก็เห็นด้วยนะถ้าเอาสเปรย์มาใช้เพียงแต่ผมก็หนักใจแทนกรรมการ
อือฮึ
เพราะกรรมการต่างประเทศเวลาเขาฉีดเขาฉีดตรงๆเขาฉีดปึ๊บ
อืม
แต่ของบ้านเรามันฉีดแล้วมันบางทีก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา คือเพราะกรรมการบ้านเราอะ ภาคทฤษฎีอะเก่ง
อ๋อ อ่าแต่ปฏิบัติ
แต่ภาคปฏิบัติเวลาฉีดเนี่ยมือเขาบางทีเขาฟิตเนสไม่ถึงไง
อ๋ออ๋ออ๋อ
ใช่ไหมเขาก็ฉีดแล้วบางทีมันก็เอียงไปซ้ายบ้างเอียงไปขวาบ้าง
อ่าอ่า
คือจริงๆไม่ต้องเอียงหรอกคือถ้ามือฟิตเนสไม่ถึงก็เอาอีกข้างนึงฉีดไปเลย
อืม
กล้าฉีดหน่อยกล้าทำ
อืม
คนเราถ้ากล้าทำในสิ่งถูกต้องผมว่าทุกอย่าง
อืม
ความศรัทธามันจะกลับมาทั้งระบบ
ก็ดูแนวโน้มแล้วก็น่าจะเหมือนเดิมกับการ บทบาทต่อทีมบทบาทต่อวงการฟุตบอลไทย
ก็คงต้องเป็นอย่างนี้ครับก็ใครจะว่าไงผมว่ามันเปลี่ยนตัวเองเราเปลี่ยนยาก
อ่าฮะ ครับ
แต่อย่างที่บอกคือถ้าเราจะให้มาแล้วเรามาหงอๆมันก็ไม่ใช่ตัวเรา
อือฮึ
แต่อย่างน้อยๆผมก็มาแสดงความมั่นใจให้กับแฟนบอลเพื่อนตำรวจแล้วก็แฟนบอลชาวไทยหลายๆทีม คืออย่างหนึ่งก็คือ ถ้าอะไรไม่ดีเราก็พร้อมที่จะเป็นกระบอกเสียงแทนให้
ครับ
เพียงแต่บางครั้งพูดไปมันก็เหมือนกันก็กระทบฝั่งหนึ่ง
อือฮึ
กระทบอีกฝั่งหนึ่งมันเราพูดบางทีเราก็เหนื่อย
อือฮึ อือฮึ
แต่ก็รู้สึกดีใจ ที่ก็ได้แสดงบทบาทตรงนี้ให้กับ แฟนบอลหลายๆท่าน
อือฮึ
นะครับก็อาจจะโดนใจหลายๆท่านแต่ก็อาจจะทำให้หลายๆคนไม่พอใจ ก็ต้องขออภัยด้วยแต่อย่างน้อยๆผมคิดว่า คือ สิ่งที่ผมแสดงออกสิ่งที่ผมพูดสิ่งที่ผมทำก็คืออยากจะให้เกิดการพัฒนา
อือฮึ
จริงๆ
ช่วงหน้าครับอย่าพลาดครับเรายังนั่งพูดคุยกับท่านประธานสโมสรอย่าง The Big เหมือนเช่นเคยกับคำถามแรงๆคำตอบตรงๆช่วงหน้าห้ามพลาดครับ กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการครับช่วงนี้เรายังคงพูดคุยกับ The Big ประธานสโมสรของเราครับแต่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรนั้นเราไปชมกันเลยดีกว่าครับ
มาพูดถึงทีมกันบ้างครับพี่หลายๆคนก็มองว่าโอเคเพื่อนตำรวจเนี่ยตกชั้นไป
ครับ
ทีมน่าจะแตก
ครับ
ด้วยซูเปอร์สตาร์หลายๆคนลีซออัดนันหรือเก่งสุรชาติโน่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายไปหมดดาวรุ่งดาวรุ่งแต่ว่าวันนี้เนี่ยทีมตัวหลักยังอยู่เหมือนเดิม
ครับ คือเอาจริงคือเฉพาะคนที่ไม่ได้อยู่ในแผนของโค้ชถึงเดินออกไปแต่บางคนที่สมัครใจอยากจะเดินไปเองเนี่ยเราก็ไม่ห้าม
อือฮึ อือฮึ
เพราะผมมองว่าสำคัญที่สุดที่จะอยู่สโมสรแห่งนี้ ไม่ใช่แค่สโมสรเพื่อนตำรวจหรอกผมว่าทุกสโมสร
ครับ
สำคัญที่สุดอันดับแรกก็คือนักฟุตบอลทุกคนต้องมีใจ
อืม
อยากจะสู้เพื่อสัญลักษณ์ของทีม
อือฮึ
อยากจะสู้เพื่อสโมสรเพื่อแฟนบอล
อือฮึ
เพื่ออาชีพของตัวเอง
ครับ
นี่คือคอนเซปต์ของนักฟุตบอลอาชีพแต่ถ้าใครก็ตามแต่ที่คิดว่าสู้เพื่อเงิน
อือฮึ
ใช่ไหมฮะหรือสู้ เพื่ออะไรบางอย่าง
อือฮึ
ผมว่าตรงนั้นมันคงไม่ตรงกับคอนเซปต์ที่เราวางเอาไว้
ครับ
เพราะฉะนั้นหลายๆคนที่อยู่ตรงเนี้ย ผมมองว่าทุกคนมีใจอันดับหนึ่งมีใจที่อยากจะอยู่กับทีมอันที่สองก็คือมีใจที่อยากจะทำงานต่อร่วมกันกับผม
อือฮึ
อันที่สามสำคัญที่สุดก็คือทุกคน อยากจะช่วยนำพาสโมสรแห่งนี้กลับ ขึ้นไปเล่นในลีกสูงสุดให้ได้ เราดราม่าตั้งแต่นัดแรกยันนัดสุดท้าย
ครับ
จนปิดฤดูกาลก็ยังดราม่าต่อว่าเพื่อนตำรวจหรือท่าเรือใครจะอยู่ใครจะไป ผมว่าตรงนี้มันเป็นถ้าเป็นหนังผมว่ามันก็ต้องมีภาคสองอะ
อืม
แล้วปีนี้สำหรับผมผมก็คิดว่ามันเป็นภาคสองที่ผมว่ามันน่าจะเข้มข้นมากกว่าภาคแรกเพราะภาคเนี้ย มันไม่ใช่ว่าเราจะรู้ว่าพระเอกตายหรือนางเอกเป็นม่ายหรืออะไรเงี้ยแต่เราคิดว่าภาคเนี้ย
อือฮึ
เราน่าจะบู๊ล้างผลาญมากกว่าเดิม
ครับ
ด้วยอาวุธหนักที่เราเสริมเข้ามาเนี่ย แล้วด้วย อาวุธเก่าๆที่เรามีอยู่ผมว่าแล้วปีนี้ ฟันเฟืองทุกอย่างเนี่ยผมว่ามันเริ่มคลิกกันแล้วครับ
มีได้พูดคุยพี่แต๊กไหมพี่ความกดดันพี่แต๊กมีไหมเพราะว่า โดยปกติพี่แต๊กนี่ จะทำทีมเป็นแชมป์นู่นนี่นั่นมีแต่คนถามเอ๊ะแล้วปีนี้พี่แต๊กจะมีความรู้สึก เป็นยังไง
ผมว่ามันดีกับพี่แต๊กนะ
อือฮึ
เพราะจากโปรไฟล์ของแกเนี่ยแกไม่เคยทำทีมใดทีมหนึ่งเป็นแชมป์ดิวิชั่นหนึ่ง
เออ
ผมว่าปีนี้น่าจะเป็นปีแรกที่พี่แต๊กมีลุ้นทำทีมได้เป็นแชมป์ดิวิชั่นหนึ่ง
อ่าฮะ
ผมว่าถ้าอย่างเงี้ยมันเหมือนปริญญาชีวิตแกมันจะสมบูรณ์มากขึ้นไง
ครับ
แล้วของไทยลีกแกก็ได้มาหลายใบแล้วไง
อืมอืม
ลงมาทำมาให้เราได้แชมป์ดิวิชั่นหนึ่งบ้างมันผมว่าชีวิตแกก็คงสนุกมากยิ่งขึ้น
อืมอืมอืม
ถามว่าได้พูดคุยไหมก็คุยกันบ่อย
อ่า
ก็คุยกันหลายเรื่องหลายหลายอย่างก็ผมคิดว่าก็ โดยส่วนตัวพี่แต๊กก็เป็นคนค่อนข้างพูดน้อย
ครับ
แต่แกเป็นคนสไตล์ต่อยหนัก
อืม
สำหรับผมแกเป็นโค้ชที่ค่อนข้างมีของเยอะ
อือฮึ
เพียงแต่ของของแกเนี่ยแกไม่ได้แบบอยู่ๆระดมยิงออกมาเลยแกค่อยๆปล่อย คือช่วงที่ผ่านมาเพราะ ปลายซีซั่นแกไม่มีเวลารู้จักนักบอลคนใด ในทีมอย่างละเอียด
ครับ
แกก็ต้องทำงานของแกด้วยหนีตกชั้นด้วยหลายสิ่งหลายอย่างช่วงนั้นน่ะผมว่าแกกดดัน
อือฮึ
ไม่ใช่แค่แกหรอกผมก็กดดันแฟนบอลก็กดดันนักบอลลงไปเล่นก็กดดัน
อืม
แต่เราก็ยังลุ้นหนีตกชั้นกันมาได้จนถึงนัดสุดท้าย
ปีนี้แฟนบอลคงอยากจะรู้แล้วแหละว่าแน่นอนเราต้องเดินทางค่อนข้างเยอะ
ครับ
กับดิวิชั่นหนึ่ง
ครับ
พี่บิ๊กจะมีเวลาเดินทางไปกับทีมทุกนัดไหม
ผมตั้งใจไว้แล้วว่าปีนี้ผมไม่อยากจะพลาดสักนัดเดียว
อือฮึ
ก็ด้วยหน้าที่การงานอาจจะบางครั้งอาจจะต้องมีการพลาดแต่จะวางอย่างที่บอกอยากจะวางตรงนี้ให้เป็นโอกาสแรกของผมเลย
ครับ
คือถ้าจะมีงานจะต้องติดผมก็อาจจะต้องเป็นไปทำงานที่ต่างจังหวัดก็ตามทีมไปแต่ปีนี้ผมว่า
อือฮึ
น่าจะเที่ยวทั่วไทยได้สนุกกันมาก สำหรับแฟนบอล
อ่าฮะ
แล้วผมก็ยังมีความสุขทุกครั้งที่ไม่ว่าหลังเกมจะชนะเสมอแพ้แต่เราได้มากินข้าวกันได้มาเจอกันได้มาพบปะพูดคุยกันมันก็เหมือนกับ เพื่อนฝูงพี่น้องหรือญาติกันที่แบบไม่ได้เจอกันอ่ะก็ได้มาพบปะมาเห็นทุกคนยังสบายดีอยู่ผมว่ามันก็เป็นความรู้สึกที่ดีอีกแบบ
เห็นปีนี้อีกเรื่องที่น่าสนใจมีการเปลี่ยนแปลงแบรนด์เสื้อ
ครับ ก็เปลี่ยนเป็นพูม่า
เป็นไง อืม
นะครับ ก็เผอิญพูม่าก็ ที่เรดดิ้งก็ใช้พูม่าและที่นี่ก็เราก็ได้พบปะพูดคุยกัน
ครับ อืม
คืออย่างปีที่แล้วเนี่ยเราใช้มิซูโน่ของมิซูโน่ก็ดี
ครับ
นะครับเพียงแต่เอาตรงๆก็คือราคามิซูโน่เวลาขายกับแฟนบอลมันราคาจะค่อนข้างสูงไปนิด
อืม
อย่าง1,000 กว่าบาทเนี่ยเราก็เกรงใจแฟนบอล
สุดท้ายครับอยากจะฝากอะไรถึงคนที่ดูอยู่ตอนนี้อาจจะเป็นแฟนบอลเพื่อนตำรวจหรืออาจจะยังไม่มีทีมเชียร์หรืออาจจะมองดูพี่บิ๊ก
ครับ
ในมุมหนึ่งวันนี้มาเห็นแล้วอยากจะพูดอะไรกับเขาครับ
ครับ ผมว่าสำคัญที่สุดสำหรับแฟนบอลทุกคนไม่ว่าจะเพื่อนตำรวจหรือแฟนบอลทีมชาติไทยหรือแฟนบอลทีมอะไรก็ตามแต่ ผมว่า นาทีเนี้ย ความสุขอย่างหนึ่งก็คือการที่เราได้อยู่กับ กีฬาที่เราชอบ เราได้อยู่กับนักฟุตบอลที่เราชื่นชอบเราได้อยู่กับเพื่อนฝูงที่มาช่วยกันเชียร์ที่เรามีความสนิทรักใคร่กัน
ครับ
ผมว่าเนี่ยมันเป็นกิจกรรมที่ สามารถทำให้ทุกคนมีความสุขร่วมกันได้
อืม
ผมว่ามาช่วยกันทำนะครับคือถ้าเกิดช่วยกันเชียร์จะเชียร์เพื่อนตำรวจจะเชียร์ทีมอะไรก็ตามแต่จะใกล้บ้านอยู่ในจังหวัดหรือจะเป็นอยู่ในองค์กรของคุณคุณเชียร์ไปครับคุณมีความสุขอยู่แล้ว นาทีนี้มันไม่ใช่แค่กระแส แต่อย่างที่ผมบอกว่านาทีนี้ บอลไทยมันกำลังสุกงอมแล้ว เราไม่ได้มีความฝันว่าเราจะไปบอลโลก แต่เรากำลังจะทำให้มันได้ไปจริงๆ โค้ชซิโก้ก็ดีหรือว่าผู้บริหารของสมาคมฟุตบอลก็ดีหรือทีมฟุตบอลอาชีพหลายๆทีมในเมืองไทยที่ลงทุนลงแรงกันไปผมว่าเขาไม่ได้ไปแย่งกันแค่แชมป์ Thailand Premier League แล้วครับ ผมว่าเขากำลังช่วยกัน รังสรรค์ บันได สวยๆงามๆบันไดที่เข้มแข็งแข็งแรงให้
อือฮึ
สุดท้ายต่อไปเนี่ยนักฟุตบอลไทยทุกคนมันจะไปสู้กับต่างประเทศได้
ครับ
ผมก็คิดว่าตอนนี้แฟนบอลชาวไทยทุกคนก็คาดหวัง อยากจะให้สโมสรก็ดีทีมชาติไทยก็ดีประสบความสำเร็จ ก็ขึ้นอยู่กับแฟนบอลแล้วครับว่าทุกคนจะช่วยกัน ตรงเนี้ยผลักดันยังไงจะให้มันเป็นแค่ไฟลามทุ่งพอไฟมันมอดไปแล้วก็จบแล้วเราก็มานิ่งเงียบแล้วก็อีก2ปี3ปีกลับมาบูมใหม่หรือนาทีเนี้ยเราจะช่วยกันเฮไหนเฮนั่นไปเหมือนเดิมซึ่งผมมองว่าคนไทยพร้อมจะลุยนะครับก็ฝากถึงแฟนบอลชาวไทย เชียร์กีฬาครับมันก็มีความสุขนะครับผมว่าดีกว่าไปทำอย่างอื่น
อือฮึ
แล้วมีเวลาว่างก็เล่นเองบ้างมันก็จะได้สุขกว่าเดิม
นั่นแหละครับนี่ก็เป็นมุมมอง บางส่วนคือถ้าพูดทุกอย่างที่เคยผ่านมานี่ก็คงต้องใช้เวลาเยอะนะฮะ
ครับ
ก็เป็นบางช่วงบางตอนนะฮะที่วันนี้ได้มีโอกาสคุยพี่บิ๊กนะฮะเดี๋ยวลองดูครับ เปิดฤดูกาลไปแล้วผลงานเป็นยังไงจะมีความเปลี่ยนแปลงแบบไหน
ครับ
เดี๋ยวเราน่าได้มานั่งพูดคุยกันอีกเหมือนเดิมนะฮะวันนี้ต้องขอบคุณพี่บิ๊กมากๆที่ให้เกียรติมาพูดคุยกับ
ครับ ได้เลยครับ
COPTV ของเราขอบคุณมากครับพี่
ครับ ได้ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
ก็ได้รู้ถึงแผนการของท่านประธานสโมสรกันแล้วนะครับว่าฤดูกาลนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างยังไงก็ขอให้แฟนๆสโมสร Police United ทุกคนครับช่วยกันสนับสนุนและร่วมกันเชียร์ทีมต่อไปเราจะยืนเคียงข้างกันและไม่ทิ้งกันนะครับรับรองได้เลยว่าปีนี้จะเป็นอีกหนึ่งบททดสอบสำคัญมากๆของสโมสรและแฟนบอลทุกคนที่ยังรักสโมสรนี้ต่อไปสำหรับวันนี้ครับเวลาของรายการ COPTV ได้หมดลงแล้วครับพบกันได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ